ดวงจันทร์นำคนไทยไปพบกองเหตุ ฆ่าพม่าตายสี่คน เดินทางต่อไปเรื่อยๆ จนไปพบทัพหลวงของพม่า มังมหาสุรนาคกับทหารผู้ใหญ่ของพม่า
หยุด ไปไหนกัน
เราจะไปฆ่าพม่าฆ่ามาได้หลายคนแล้ว
แม่หนูคิดผิดแล้ว ถ้าข้าสั่งยิง พวกเจ้าตายหมด
ดีทีเดียว พวกเราก็ตายกันหมดนี่แหละเพราะ เลือดสุพรรณไม่เคยถอย เราจะไม่ยอมถอย
ถอยไม่ถอย
ไม่ถอย
ไม่งั้นยิง
ปืนดังมารอบข้าง ร้องสร้อยเพลงเลือดสุพรรณ ดวงจันทร์กับพวกตายหมด เมื่อคนไทยตายหมดแล้ว แม่ทัพพม่าออกมาพูดว่า
เลือดคนที่นี่ไม่เลวเลย กล้าหาญรักชาติ ไม่กลัวตาย หาคนชาติใดสู้ได้ยาก เสียอย่างเดียวแต่ไม่มีอาวุธ นี่แหละคือผลแห่งการต่อสู้โดยไม่มีอาวุธเพียงพอ การต่อสู้อย่างเลือดเดือด ต่อสู้โดยไม่มีอาวุธพรักพร้อม ก็เหมือนแมลงเม่าบินเข้ากองไฟ น่าเสียดายเลือดไทย เลือดดีเหลือเกิน ถ้าไทยมีอาวุธพรักพร้อมดีจริงๆ เหมือนชาติอื่นๆ แล้วก็จะไม่มีชาติใดในโลกนี้สามารถเอาชนะไทยได้เลย เป็นการแน่นอนว่าชาติไทยต้องเป็นชาติที่เจริญยิ่งในภายหน้า ถึงแม้เราเป็นพม่า เราก็ยินดีจะร้องว่าขอให้ชาติไทยเจริญ